นะคะ จากขวดนมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะใช้นะคะอย่างแรกเลยค่ะ ขวดนมเหลือใช้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ใช้ของโฟร์โมสค่ะ อย่างที่2ที่ต้องเตรียมเลยคือคัตเตอร์ค่ะ อย่างที่3ค่ะ สว่านอเนกประสงค์หรือเพื่อนๆจะใช้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
นี้นะคะลองมาขั้นตอนที่เรียกว่าการเตรียมกระถางก่อนนะคะ โดยวันนี้เราใช้กระถางรีไซเคิลนะคะ จากขวดนมเหลือใช้นะคะ โดยที่เราตัดนะคะ กระถางออกด้านบนนะคะ และ เจาะรูด้านล่างนะคะ เจาะให้หมดเลยนะคะ และ เตรียมดินนะคะ โดยใช้อัตราส่วนดิน1ส่วนนะคะ ปุ๋ยคอก1ส่วนค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำขึ้นช่ายที่เราตัดด้านบนออกไปทำอาหารแล้วนะคะ เอาส่วนล่างเอามา ปักนะคะ และตอนที่ปักใหม่ๆนี้ห้ามโดนแดดนะคะ ประมาณ 1-2 วัน เพื่อให้ขึ้นช่ายนั้นแข็งแรงนะ
เป็น
ผมก็ทำการตัด เจ้ากระป๋องเนี่ยนะครับ เลย นี่นะครับตัดเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้นะครับขั้นตอนต่อไปสิ่งที่เราต้องมีก็คือเศษผ้านะเศษผ้าเก่านะครับผ้าขี้ริ้วอะไรทั้งหลายนะ แล้วเราก็มาเจาะรูที่ฝามัน เจาะแบบนี้นะครับ แล้วก็ผ้ายัดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ผ้าใส่เข้าไปในนี้ครับ ปิดฝา แล้วก็วางเข้าไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาหาไม้นะหาไม้อาจจะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นหรืออะไรก็ได้นะครับมาขัดไว้ เพื่อที่อะไรเพื่อที่ไม่ให้กระป๋องเนี่ยมันลูดลงไปอย่างนี้นะ ไม่งั้นเจ้ากระป๋องเนี่ยมันจะจมน้ำ นี่ครับผมก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะทั่วๆไปนะครับ พยายามหาสิ่งของที่ใกล้ตัวและหาง่ายที่สุด นะจะได้ไม่ต้องลงทุนซื้ออะไรมันนะครับ จากนั้นก็เจาะตรงนี้อีกทีนึง นะใส่เข้าไปอีกอันหนึ่ง นี่แหละครับเพียงเท่านี้แหละครับก็เสร็จแล้วนะเรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะ คราวนี้เราก็ดินใส่นะครับเดี๋ยวเตรียมการเตรียมดินเนี่ยการเตรียมดินปลูกเตรียมดินเพาะเนี่ยนะครับเดี๋ยวขอติดไว้ก่อนจะเป็นคลิปต่อไปนะ คราวนี้ก็เทใส่เข้าไปเลยครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราก็เติมน้ำนะฮะ จะเติมจากทางด้านบนด้วยก็ได้หรือเติมน้ำด้านล่างอย่างเดียวก็ได้นะครับ อันนี้ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับทิ้งไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งก่อนนะสักอาจจะสัก ทิ้งไว้สักวันหนึ่งแล้วเราก็เอาก้ามาชำนะให้ดินมันอุ้มน้ำให้ดีก่อนแล้วกันนะครับ ก็เพียงเท่านี้แหละครับง่ายๆนะครับสำหรับ